สวัสดีครับโยผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กับซีรีส์ของเราฮะ เอามาสดบทเป็น GM อีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็อยู่กันในศึก Raw หลังในส่วนของ Night of Champion นะฮะ เออ ก็ศึกใหญ่ที่ผ่านมานะครับ จบลงไปนะก็ โอ้ฝั่ง Raw นี่คือมีแมตช์ที่เปลี่ยนแชมป์นะฮะ แค่เส้นเดียวเท่านั้นก็คือแชมป์อินเตอร์เนี่ยแหละนะนี่คริสเบนวาฮะวันนี้จะออกมาทักทายมิตรรักประชาชนซะหน่อย เค โอ บอกอะไรฮะเฮ้ยนายอยู่ดีๆนายก็มาเสือกแมตช์นี้เฉยเลยฮะโอ้โหทำให้ฉันเฮ้ยไม่ได้แชมป์นี่ต้องกระทืบเบนวาซะเบนวาหมอบกระแตตุ๋ยก่อนเลย โอ้โห มาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะฮะเบนวาโดน โดนอัดจนหมอบกระแตตุ๋ยก่อนเพื่อนเลยโอ้โหโหเปิด Raw มานี่ก็กระทืบไปแล้วเหรอฮะ ก็อย่างที่บอกไปครับนะว่าใน Night of Champion ที่ผ่านมานะก็จะมีนะครับแมตช์เปลี่ยนแชมป์แค่เส้นเดียวเท่านั้นนะแชมป์ tag team กับแชมป์ในส่วนของแชมป์โลกนะก็ยัง still ได้อยู่นะครับ
From Jacksonville, Florida.
มามาดูแมตช์นี้กันดีกว่านะครับผมนะจากแจ็คสันวิลฟลอริดาครับผมมาแล้ว Dexter Lumis นี่ Dexter Lumis มาแล้วฮะ นี่ครับผม ก็ยังไม่ได้จบเนื้อเรื่องอะไรอย่างเป็นทางการนะสำหรับในส่วนของ Hogan's Way นะฮะแต่ว่านะโอ้โหนี่ครับผมนะ Dexter Lumis ฮะวันนี้ต้องออกมาเคลียร์ใจซะหน่อยละกันนะกับออสตินเทอรี่นะ ซึ่งออสตินเทอรี่นี่คือโอ้โห ก็เหมือนจะเป็นลูกรักที่ดีนะฮะของโฮแกนนะครับผมนะ Dexter Lumis ก็เลยแบบว่าช่วงนี้ต้องกระทืบสั่งสอนซะหน่อยละกันนะฮะ เออ นี่ครับผม Dexter Lumis ฮะ คือก็ไม่มีพูดไม่มีบอกไม่มีเหตุอะไรใดๆเลยนะว่าทำไมถึงกระทืบทางด้านของโฮแกนนะฮะ มา มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนี้มาแล้ว
From Atlanta, Georgia.
จากแอตแลนตาจอร์เจียครับผมในออสตินเทอรี่นี่ออสตินเทอรี่ครับหรือว่าน้องออสของเรานะมาแล้ว นี่ลูกรักของทริปเอโฮแกนคนใหม่นะนี่ฮะโอ้โหวันนี้บอกไอ้ยกระทืบป๋าฉันได้ยังไงฮะทำป๋าฉันเข้าโรงพยาบาลนี่แกต้องชดใช้เข้าใจป่ะไอ้เด็กสเตอร์ลูมิสฮะ นี่ครับออสตินเทอรี่ฮะ มาดูกันดีกว่าในแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรครับนะโอ้โห นะ Hogan's Way ฮะขออนุญาตมาตีกันเองซะหน่อยละกันนะจะเป็นอย่างไรรอดูกันได้นะครับผมนะไม่ฮะออสตินเทอรี่เจอกับเด็กสเตอร์ลูมิสนะฮะ ไปครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าครับ ยี่สิบ นาที time limit สำหรับแมตช์ใน Dexter Lumis ครับ เจอกับ Austin Theory นะฮะนี่ ออสตินก็เรียกว่า Austin Theory นี่ก็น่าจะเรียกว่านะ ขอเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจซะหน่อยนะ อยู่ดีๆทำไมถึงมากระทืบนะ เอ้ย คนที่อุตส่าห์ดึงเข้าสู่แก๊งนะ Hogan's Way นะฮะ Dexter Lumis เนี่ย Dexter บอกอะไรฮะนี่ ฉันเกลียดเหลือเกินขี้หน้าแกเนี่ยฮะ เอ้ยทำให้ฉันไม่กลายเป็นไอคน ไอคนถูกทิ้งฮะเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือกมาจับ Power Slam โดย Austin Theory ฮะ ทิ้งเข่าลงไปก่อน มาแมตช์นี้ ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะฮะ มา dropkick ปัดทิ้งครับโดย Dexter Lumis มายังไง uppercut หนึ่งทีก่อนอ้าวมาโดน running dropkick เข้าที่หัวครับ โดย Austin Theory มา Austin Theory บอกอะไรฮะ ไอ้พวกนี้ฮะเฮ้ยยังไงสิเอ้าโดนเลยเฮ้ยมา Lou Thesz Press ซะหน่อยฮะขย้ำต่อยลงไป โดยทางด้านของ Dexter Lumis มา Lumis ทำอะไรจังหวะนี้ uppercut เสย มานี่โดน side headlock มา uppercut เอ้ย ยังไง เอาโดน throwback ลงไปฮะ หัวปักพื้นโดยทางด้านของ Austin Theory นะโดนต่อยครับไปหนึ่งทีร่วงไปเลยเออ Dexter Lumis Austin Theory ฮะนี่เป็นไงล่ะฮะนี่เบ่งพลังซะหน่อยฮะ อย่ามัวแต่ act อย่ามัวแต่ act ฮะ เดี๋ยวโดน มา Dexter Lumis โดน uppercut เสย จะต่อยเหรอฮะ มานี่จับบิด wrist lock มาหนึ่งทีมาจับทำท่าอะไรโยกขึ้น suplex ลงมาครับ โดย Dexter แมตช์นี้ให้เป็นกติกา no ดี คิว ด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอาวุธมาใช้กันบ้างหรือเปล่านะสำหรับคู่นี้นะฮะ Austin Theory นี่ปัจจุบันก็ถือว่านะ ยังนะ ก็ยังรักกันดีตีกันตายกับ Grayson Waller อยู่นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออ ทีมอื่นนี่เขาแตกทีมกันเป็นว่าเล่นเลยนะ มีแต่ไอทีมนี้แหละนะทำท่าจะแตกก็ไม่แตกกันสักทีนะฮะ ส่วน Dexter Lumis นี่ก็จะอยู่ในส่วนของนะ แก๊ง Wyatt Sicks นะฮะ อาจจะยังไม่ได้มีบทบาทอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่นะสำหรับ Dexter นะฮะ แล้วก็ไอ้แก๊ง Wyatt Sicks เนี่ย ก็ต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจจะได้ตีกับ Final Judgment ต่อก็ได้นะฮะสำหรับ Wyatt Sicks นะฮะ ทำตัว คือบางคนก็บอกว่าทำตัวเป็นทำตัวดูเป็น face นะ แต่ว่าโอ้โหไล่กระทืบชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเกินนะสำหรับไอ้แก๊ง Wyatt Sicks เนี่ยฮะ ก็ต้องรอดูกันครับว่ากลุ่มนี้นี่จะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ เพราะว่ากระแสอาจจะดูจางๆไปบ้างแล้วนะสำหรับในส่วนของ Wyatt Sicks นะฮะ คือถ้าไม่ใช่ว่าเอาเบรมานะ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปได้รอดหรือเปล่านะสำหรับแก๊งนี้นะฮะ มา มาดูกันในแมตช์นี้กันดีกว่าครับ Dexter Lumis เจอกับ Austin Theory เจออ่า คู่นี้นี่เอาจริงๆ นี่เคยเจอกันใน เอ็น เอ็กซ์ ที มาแล้วนะฮะ Power Slam ลงไปครับ โดย Austin Theory กระทืบซ้ำมาจะทำอะไรฮะ Dexter Lumis บอกมานี่ จับมาใส่เป็น arm drag ลงไปก่อนครับผมนะ คู่นี้ตีกันใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ เนื่องจากว่าตอนนั้นนี้ The Way นะฮะ ก็คือ Austin Theory Johnny Gargano Candice LeRae แล้วก็ Indi Hartwell นะฮะ ตอนนั้นนี่เหมือนจะขัดขวางนะกาความรักนะระหว่าง Dexter กับ Indi Hartwell นะฮะ ก็เลยมีปัญหากันเล็กน้อยนะ จนแบบ ก็เรียกว่าน่าจะชนะใจกันได้แหละนะฮะ ก็มีแบบจิ้นกันนะในตอนนั้นนะ สำหรับในส่วนของ Dexter Lumis แล้วก็ Indi Hartwell นะฮะ ก่อนที่ก็จะทยอยออก ทยอยขึ้นค่ายหลักกันก็บทบาทอาจจะไม่ค่อยได้ต่อเนื่องกันแล้วนะสำหรับในส่วนของทั้ง Dexter Lumis Austin Theory ก็มีมาต่อเนื่องกันนิดหน่อยนะที่ว่าเอา อ่าไอ้แก๊ง ดี ไอ วาย นะฮะ จะดึง Austin Theory กลับแต่สุดท้ายก็ นะสุดท้ายก็ Austin Theory ก็น่าจะยังอยู่กับไอ้ Grayson Waller ต่อนั่นแหละนะฮะ มามาดูกันดีกว่ามานี่จับเหวียงไปเด้งมาหนึ่งเชือกแล้วโดดหลบมาก่อนฮะ Dexter Lumis จะจับวืดและคราวนี้ มาตบหนึ่งทีมานี่เอาโดน side headlock มาจุ่มเหม่งก่อนละกันฮะ มี signature อยู่นะตอนนี้ครับสำหรับ Dexter Lumis ปัดทิ้ง มายังไงจังหวะนี้มาจะ uppercut เสยไม่ได้เอาโดนเหวี่ยงไป เออ no ดี คิว แต่ว่ายังไม่ใช้อาวุธกันเลยนะเนี่ยเออ นะแต่ก็ยังว่าแหละฮะบางทีบางแมตช์นี้มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธก็ได้นะ แต่ว่าอ่าให้ขึ้นว่าเป็นกติกา no ดี คิว ไว้ก่อนแหละมานี่จับมา spinebuster ลงไปซะโดย Dexter Lumis มานี่หันหลังมา senton ลงไปก่อนฮะโดน spinebuster จากพื้นคอนกรีตโดนถีบฮะ Austin Theory กรรมการนับสี่แล้วขึ้นเวทีกันก่อนไหมมาเสียบเท้าล็อกเลยละกันมา Silencer ลงไปซะมา Silencer อ่ะปล่อยก่อน กรรมการนับหกแล้วเฮ้ยขึ้นเวทีมากันก่อน มายังไงจังหวะนี้ออสตินเทียรี่เตะออสตินเอาโดน reverse เหวี่ยงมาเจิบมาหนึ่งทีแล้วโดน ดี ดี ที เสยโอ้โห ออสตินเทียรี่ฮะมา เฮ้ยโดน โดน Silencer เหมือนไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะเมื่อกี้โอ้โห ห่วงห่วงเขาเอาไงเมื่อกี้นะสำหรับในส่วนของ Dexter Lumis นะฮะ มา ก็ใน Raw นะครับผมนะหลัง ก็หลังจากนี้ก็จะมีสามนะครับสามอาทิตย์ด้วยกันนะก็จะเป็น Raw SmackDown Raw SmackDown Raw SmackDown ก่อนที่จะสู่ศึกใหญ่นะฮะลำดับสองจากฝั่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่าง SummerSlam นั่นเองนะฮะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ SummerSlam ก็อาจจะมีสักหกแมตช์นะก็รอดูกันได้ฮะ ก็จะปูบทให้มันพอเดือดเดือดแหละนะฮะให้สมกับความนะคาดหวังกันแหละนะว่าใน ศึกนี้เนี่ยมันต้องเดือดแน่นอนนะ SummerSlam ฮะมา Dexter Lumis บอกมากูมี finisher อยู่นี่หว่ามานี่จับเหวี่ยงไปก่อนเด้งมาหนึ่งเชือกมาจึ๊บหนึ่งทีมา Silencer เลยละการปิดฉากไปเลยนี่ Silencer ฮะ แต่ถ้าในรูปนี้จะเออในแอนิเมชันนี้จะเป็น Anaconda Vice นะฮะมา Silencer ยอมหรือเปล่าฮะยอมไม่ยอมตบพื้นยอมแพ้ซะเลย Dexter Lumis โอ้โหเรียบร้อยดี e-sport ฮะโอ้โห Dexter Lumis ฮะ โอ้โห เรียกว่าในที่สุดฮะโอ้ก็ยังก็ยังเรียกว่ากระทืบนะในส่วนของ Hogan's Way ไปได้อยู่ดีนะฮะ ผู้ชนะในแมตช์นี้ Dexter Lumis นี่ครับ Dexter Dexter Lumis ฮะสามารถเอาชนะออสตินเทียรี่ไปได้ในแมตช์นี้ครับโอ้โห ออสตินเทียรี่โดน Silencer ไปสองดอกติดฮะเรียบร้อยฮะ นี่ครับผม Dexter Lumis นะสามารถเอาชนะในส่วนของออสตินเทียรี่ไปได้ฮะ ไม่รู้แล้วนะโฮแกนกลับมาเมื่อไหร่นะมึงเตรียมนอนได้เลยนะเข้าใจเปล่า Dexter Lumis ฮะไม่ Dexter Lumis ก็เรียกว่านะก็ต้องรอดูกันแหละนะครับผมนะว่าโฮแกนนะจะกลับมาเมื่อไหร่หลังจากที่โดน Dexter Lumis กระทืบนะฮะแล้วก็ไล่เก็บนะลูกน้องนะฮะอันเป็นที่สนิทของนะโฮแกนไปได้ฮะนี่ Dexter Lumis บอกมันไม่หนำใจเว้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยจำเอาไว้ฮะ Hogan's Way นะมันจบไปนานแล้วนะเพราะฉะนั้นแกไม่มีสิทธิ์มานะจับคู่กับฉันอีกเข้าใจเปล่าฮะนายต้องแพ้ฉันเข้าใจไหมฮะเฮ้ยนะ